อ่า
เออคือฮุกวนซ้ำมากเออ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 
ว้ายตายละตาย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  เออ
สวัสดีจ้าทุกคนพบกับมาซ่าอีกแล้วจ้า
อันยองวู้ มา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 
ใช่ขอใหม่เหรอ
ขึ้นก็ไม่ได้สวยขึ้นจากขึ้นก็ไม่ได้สวย
สวัสดีจ้าทุกคนพบกับมาซ่าอีกแล้วจ้า
อันยอง
อ้าววันนี้เราจะมา reaction วง
ITZY กับ
ITZY
Girls Will Be Girls
นั่นเอง
คือจั่วหัวมาแล้วผู้หญิงพลังหญิง
เออคือชีกลับมาแล้วหลังจากที่ไม่ได้ขับ <laughs> พูดแดนหลอกเดิม
อะไรอ่ะ
ล่าสุดคำล่าสุดของ ITZY คือ gold เออ
Go อ่ะฮะเอาจริงเราไปดู ITZY มา
ใช่ yes
ตอนคอนรวม
ชื่ออะไรนะ
เออนั่นแหละที่มี aespa ด้วย
Uto Face yes Uto Face girl
Yes You Face นั่นคือการเจอกันครั้งแรกของเราและสาวๆซึ่งแบบว่า
yes
ค่อนข้างจะจึ้งพอสมควรเลย
เหมือนฉันเคยดู ITZY ไปแล้ว
จริงเหรอโอเคคิดมโนไปเองคือตื่น
ฉันคุณว่าฉันเคยดู ITZY มาแล้ว
คือหลักฐานขึ้น proof เลยขึ้น proof ตรงนี้เลย
อ่ะแต่ล่าสุดคือนั่นแหละ
อ่า
UTO Face
อ่ะเอาเป็นว่าไปดูดีกว่าว่า Girls Will Be Girls จะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้ว
ยับ
let's go โอ้ เป็นนกเป็นเอยนะ อู้ คือท่านใน teaser นะ เออ ว้าว
ว้า
ว้าว
ว คือเป็น outdoor อู้
อู้
เออ
โอ้ อืม เป็นหน่วยกองทัพสาวเหรอ
เออ โอ้แล้วชีหนีมาคนเดียว
มันจะมีเรื่องราว
เออ why
อู้
โอ
โอ้้
เออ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 
ว้ายตายละตาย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  เออ
เออ
โอ้
คือ lia มาหนีมาคนเดียวแล้ว คนที่เหลือมาช่วยอย่างนี้เหรอ
ใช่ไหม
อืม
แต่อีนกเนี่ยคืออะไรก่อน
เออ เป็น feel
คือนางพักสวยๆอะไรอย่างนั้น โอ้ อืม
คือเหมือนหนังอะ
เออ โอ้
โอ้
ตามมันน่ากลัวนะ
เออ
อ่า
เออเออ
โอ้
เออแต่เบรกมาก
โอ้ เฮ้ยถ้าเต้นเลิศนะ
เออ ตามสไตล์ เออ คือมันนะ
เออพวกเรานะ อู้
คือฮุกวนซ้ำมาก โอ้
อืม
เออ เออไป
เออ
มันแซ่บมาก เออ นี่
อุ้ยตัวยักษ์ตัวบอส
ไว้ยังไง
โอ้
to be continue
คือโดนพอสนะคือโดนพอสเวอร์
ไหม ยังไง
อ่ะเป็นไงพูด
อ่ะ เป็นยังไงกับ Girls to
พูดเลย
Girls to Girl be Girls
คืออ่านชื่อยังไม่ถูกเลยอะไรอะไรอ่ะเป็นปลุกเรา อ่ะจริงเพลงดีนะ
คือ MV Storyline เนี่ย คือ setting จะเป็นทุกคนจะเป็น feel แบบ Resident Evil
อ่า
เป็น feel เป็นนักรบหญิงที่ไปต่อสู้กับ
เป็นแคมป์มันเอ่ย ไม่ใช่นักรบเป็นเหมือนแบบหน่วยลาดตระเวน <laughs> ทหารเออ something
เออหน่อย เป็นทหารที่
อ่า
กับ monster
yes
เออ
ปกป้องเมืองหรือเปล่า
ใช่แต่ชิเลอาเนี่ยอาจหนีออกไปคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้
แต่ คือจะมีความกลัวนะ
เออ
แต่ก็มีความกลัวก็มาวงมาช่วย
ก็ไม่รู้ แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็มาช่วยเออ
member มาช่วยอ่าใช่ไหมล่ะ
แล้วก็ผจญพงผจญภัย
เออคือมีแอคชั่นอะไรนะมีบูยิงอาวุธนู่นนั่นนี่แล้วก็
เออ คือ MV เนี่ย MV ดีอันนี้ MV ดี
เอ็มดีนะ
เออเป็น
เออ
feel หนังอะ
แต่มันค้างตึงนะเพราะตอนจบมันไม่จบ
เออ มันเหมือน to be continue
อ่ามันจะมีอะไรต่อหรือเปล่าตรงนี้ก็ไม่แน่ใจ
เออ ส่วนในเรื่องเพลงคือ
อืม
hook เนี่ยมันวนซ้ำ girl will be girl girl be girl
อยู่อย่างนั้นเออแต่มันก็ติดหูนะ
เอออย่างนั้น แต่ติดหู
เออเพราะจริงๆท่อนนี้เราก็ได้ยินตั้งแต่ในตอนที่ teaser ปล่อยออกมาแล้วก็โอเคแต่ชอบนะความแบบ
teaser อืม
MV ที่เป็นแบบว่าถ่าย outdoor
ใช่
จริง MV ค่อนข้าง production ก็โอเคนะ
ยิ่งใหญ่ดูลงทุน
เออคือมันมี story
เออ
จุดนั้นเออมันจะแบบโอ้
และความ grading สี cinematic คือมัน
เออมัน ดูเหมือนหนังอะไรเงี้ยเออ
เออดูสวย เออ
ฉันเกลียดอีนกอีนั่นนะอีนกตาเออ
นกตาเดียว เออ
คือน่ากลัว
แต่อย่างที่บอกว่า hook มันมีความวน มันซ้ำไปแล้ว คือ Born to Be มันทำแบบนี้ไปแล้วเออ
อืม
มันเลยรู้สึกว่า มันเหมือน same
อือฮึ
เออ
มันก็ช่วยในเรื่องของการแบบหลอนหูเออ
เออ อาจจะเป็น
มันก็หลอนมันก็ติดหูจริง
ก็ติดหูจริง
อืมมีเบรแดน
มีเบรกแดนด้วย
ใช
เอ่ อ คือสมมงกลับมาละเออ
เออ
สมมง perf best perf
อืม
easy ต้องให้
แต่ฉันว่าชุดยังเฉยๆไม่รู้แฮะ
ชุดก็ธรรมดาเรื่อยๆเออ
ชุดฟิลฟิลอ่ะ
feel feel ไม่ได้หวือหวาอะไร
มัน เออ
ก็ชุดตามสไตล์ ITZY ที่เคยเห็นมาแล้วอะไรเงี้ย
คือฉันอยากให้มันตะโกนกว่าเนี้ย
เออ อาจจะได้มากกว่านี้
เออแต่ก็ไม่เป็นไรเออองค์รวมก็คือประมาณนี้เออ
แต่ภาพรวมรู้สึกว่าฟังครั้งแรกฉัน ฉันชอบอยู่นะ
คือไม่ได้เอะ
เออไม่ได้เอะ
ปกติ ITZY บางเพลงที่มีความแบบเอะ
เออ
เออ
อย่างเช่นล่าสุดก็แอบเอะ
go
เออแต่อันนี้ฟัง
ฟังแล้วโอเค
ชอบเออโอเคอยู่นะชอบอยู่เกณฑ์ชอบอาจต้องฟังหลายๆรอบเพื่อให้มันซึมซับ
อืม อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
เออ อาภาพรวมก็ถือว่า โอเคชอบขอพี่ให้
อ่ะ
ตอนใครที่ชอบพี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วด้วยจ้า
อันยอง